เราก็ดาวน์โหลดเกม Minecraft เสร็จแล้วนะครับแต่เราจะกดเข้าไปเลยนะครับ ติดตั้ง เพื่อที่จะได้เกม Minecraft นะครับ รอมันแป๊บนึงนะครับ เปิดแอปนะครับ ครับ ตีดเลยว่ะ แสงลมปกติ เค ที แล้วกันนะครับ เค ที เดี๋ยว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 ปรับแสงก่อน ผมมองไม่ค่อยเห็น เดี๋ยวปรับแสงก่อน โอเค ปรับแสงแล้ว มาแล้วครับ งั้นเราก็เริ่มกันไปเลย มันจะทะลุโลกตอนไหนนะครับ มีทะลุโลกนะครับ เราไม่ทะลุโลกนะครับ เราจะเราจะ เราเจอเหล็กอะ อันนี้สูงมากแล้วนะเนี่ย นี่นะครับทะลุโลกแล้วครับ อันนี้เป็นเคทีมันก็เลยจะ โอ้ทะลุโลกทะลุโลก งั้นเราก็ลองปรับจนจนกว่าเราจะปรับเป็น survival แล้วเราก็จะตกลงไปเลยนะครับ ดูว่าเราจะตายตอนไหนนะครับ เป็น survival นะครับ เพื่อที่จะได้ตัวเองจะได้เสียเลือดหนึ่งหนึ่งนะครับ เออ อย่างน้อยก็คงได้เล่น เดี๋ยววันนี้จะไปสอนอัญเชิญฮีโร่บายกันนะครับ งั้นเราก็เริ่มกันเลยนะครับ คือขั้นตอนแรกเราก็ต้องไปหา บล็อกทองก่อนเลยนะครับ เราจะไปเอาบล็อกทองได้จากที่ไหน เราเล่นเป็นโหมดครีเอทีฟเราก็เราก็เราไม่ต้องทำอะไร เอาบล็อกทองมานะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนก็รู้เองแหละว่ามันต้องทำยังไง หลังจากนั้นก็เอาหัวสตีฟมาหรือว่า หัวที่มันคล้ายๆกับฮีโร่บายนะครับ หลังเราเราได้เราได้หัวสตีฟมาแล้วเราเราก็เริ่มวางเลยนะครับ เอาสามบล็อกนะครับ หลังจากนั้นเราก็ใช้บล็อกอันนี้นะครับ วางลงไปนะครับ วางบล็อกเออไอที่มันจะสามารถไปใน Nether ได้อะ หลังจากนั้นเราก็วางที่เอาไว้ที่เอาไว้ทำ redstone นะครับ ปึ๊กปึ๊ก ปึ๊กปึ๊กปึ๊ก อันนี้ขั้นตอนไม่ได้ยุ่งยากมากนะครับ แต่จะยุ่งยากก็เพราะตรงนี้นี่แหละครับ หลังจากนั้นก็ใช้บล็อกสีก็ใช้บล็อก emerald หรือว่าบล็อกไอ้นี่นะครับ เอ้ยอะไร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  หลังจากนั้นนะครับ วางไปนะครับ ปึ๊ก โอ้ย ระวังก่อนระวังก่อน หลังจากที่เราวางเสร็จแล้วเราเราก็รอนะครับ เดี๋ยวมันจะมีการระเบิดขึ้นนะครับ แต่เราขอตัดตอนที่มันจะระเบิดกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราขอตัดเลยนะครับ ไปเดี๋ยวขอเดี๋ยวขอตัดก่อน ถ้าว่าผมก็จะได้หาอะไรสักอย่างเลยนะครับ รอแป๊บนึงนะครับ อันนี้อันนี้ได้จริงๆนะครับร้อยเปอร์เซ็นต์เชื่อผมแล้วทุกคนจะได้ฮีโร่บาย ขอตัดตอนนี้กันหน่อยนะครับ ตัวนี้นะครับจะ เราจะได้หัวสตีฟมานะครับ จะสังเกตได้ว่าเราจะ เราจะได้อุปกรณ์มาครบเลยนะครับ งั้นก็ไปหาวิธีลองทำกันได้นะครับ ลองทำกันได้ หรือว่าทุกคนจะไม่ลองทำกันได้นะครับ แต่ผมจะลองในนี้นะครับ ปึ๊กปึ๊กปึ๊ก หาหินนะครับ หัวสตีฟไม่ต้องเอานะครับหัวสตีฟไม่ต้องเอานะ เพราะว่าหัวสตีฟมีส่วนเกี่ยวข้องอยู่นะครับ หาไฟแช็กนะครับ หลังจากนั้นที่เราเจอไฟแช็กนะครับเราก็ หาหินที่ติดตะไคร่นะครับ รอนะครับ เลยถูกนะ รอนะครับ เราจะเจอฮีโร่บายนะครับ เขาตัดตอนนี้ก่อนนะครับลืมอธิบายอุปกรณ์เลยนะครับให้เรานะครับทำแบบนี้ก่อนแล้วเราค่อยมาทำอย่างนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็เดินไปเรื่อยๆนะครับแล้วเราก็ทิ้งไว้นะครับ ถ้าเกิดคุณอยากเจอฮีโร่บายจริงๆนะครับคุณต้อง คุณต้องมาไอเนี่ยครับอันนี้ไม่ใช่ mod นะครับ อันนี้เป็นแบบ ไม่ได้ลง resource pack อะไรเลยนะครับ ถ้าเกิดคุณอยากเจอฮีโร่บายจริงๆคุณจะต้องทำหลายๆวิธีนะครับแต่วิธีนี้ง่ายที่สุดนะ ผมมีวิธีหนึ่งที่คล้ายกับ iron golem มากครับ หลังจากนั้นก็วางหัวฟักทองไปเลยนะครับว่ามันจะได้ไหมครับว่าเห็นคนอื่นเขาทำได้ครับแต่ผมไม่รู้ว่าเขาจะทำได้ไหมแต่ผมว่าไม่น่าจะไม่น่าจะใช้มอดนะครับ นี่นะครับผมก็จะมาทดลองดูในคลิปเลยนะครับว่าคลิปเขาเป็นยังไงครับ ไม่ได้นะครับ หลัง คุณก็จุดไปเลยนะครับจุดไปนะครับ จุดไปเลยนะครับจุดเพื่อที่จะให้ วิธีนี้ผมว่าได้ Herobrine ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ถ้าเกิดไม่ได้ก็ต้องก็ต้องขอจบคลิปเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็รอนะครับ แต่เราขอเดินจะไป เออ เอ้ยทุกคนครับไฟไหม้ป่าครับไฟไหม้ป่า อุ้ยอุ้ยอันนี้ Herobrine มาจริงนะครับอันนี้ Herobrine มาจริงนะครับ ทำลองทำสามวิธีนี้นะครับแล้วคุณก็จะได้ Herobrine ทำแบบผมได้เลยนะครับถ้าเกิดเราอยากจะเจอ Herobrine แบบแบบขั้นรุนแรงเลยเราต้องทนอีกนะครับ แล้วก็ต้องตัดคลิปอีกก็ว่าเขาว่า อันนี้ต้องขออภัยนะครับที่ต้องตัดคลิป ทุกคนครับไฟ แต่ Herobrine ในเวอร์ชันนี้จะไม่โผล่ให้มาเป็นตัวตัวนะครับก็คือจะโผล่มาเป็นแบบ แบบที่เขาล่ำลือกันนะครับอันนี้อันนี้ไม่ได้ลง mod เลยนะนะครับนะครับ นะครับถ้าไม่เชื่อนี่ผมไม่ได้ลง mod เลยนะครับนี่เดี๋ยวนี่นะครับเดี๋ยวผมเอาหลักฐานให้ดูเลยนะครับ resource pack ลงอะไรเนี่ยผมไม่ได้ลงนะครับนี่ผมไม่ได้ลงเลยนะครับนี่นี่ผมไม่มีเลยนะครับ นี่ครับผมไม่มีเลยนะครับนี่เห็นไหม นะครับไม่มีเลย อันนี้มีหลักฐานนะครับอันนี้ผมไม่ได้ลง mod หรือไม่ได้ลง add-on อะไรพวกนี้เลยนะครับ ไม่ได้ลง resource pack อะไรอะไรพวกนี้เลยนะครับ คุณก็รอมันไปนะครับรอจนกว่าไฟจะดับแล้วคุณก็จะได้เจอ Herobrine นะครับ แต่คือตอนนี้นะครับ Herobrine นะครับ เดี๋ยวครับเนี่ยมันจะใช่เลยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมขอตัดไม้ก่อน เพราะว่าไม้แต่ละอันนะครับมันไม่มีไอ้นี่เลยเนี่ยคือ คือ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 มันหายไปหมดแต่ไม่มี เฮ้ยอันนี้ Herobrine นะเนี่ยอันนี้ Herobrine จริงๆนะครับขอขอตัดก่อนนะครับ ทุกคนครับไฟเริ่มลามป่าแล้วนะครับ อันนี้น่ากลัวจริงนะครับอันนี้น่ากลัวจริงนะครับ ขอจบเพียงขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ อย่าลืมบางอย่างนะครับกดไลค์กดกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม แล้วก็มาแล้วก็จะได้มีกำลังใจเพื่อที่จะได้ดูผลงานต่อๆไปนะครับตอนนี้ก็ต้องขอสวัสดีครับบาย